สวัสดีครับ คูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ กับเซลแจ็คครับ พบกับ นะครับพบกันเดือนมีนาคม 2567 นะครับ เช้านี้นะครับก็ส่งมอบ นะครับ L4018 SP นะครับพร้อมชุดบุ้งกี เป็นตัว นะครับFL 508นะครับตัวนี้จะเป็นตัวมาตรฐาน ครับส่งมอบอำเภออุทุมพรพิสัยครับจังหวัดศรีสะเกษ โปรยังเยอะอยู่นะครับ ทั้งโปรฟรีดาวนะครับแล้วก็ของแถมมากมายนะครับ ส่งวันนี้ส่ง2คัน นะครับเช้านี้กับ MU 4902นะครับภายในร้านก็จะมีรถขุดนะครับรถเกี่ยวรถข้าว นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหญ่ เดี๋ยวรายละเอียดนะครับไปเจอกันบ้านลูกค้าครับ นะครับ ยังไม่เอาเข้าบ้านนะครับก็คือ ลูกค้าเอามาเจิมนะครับ เป็นสิริมงคล ก่อนจะเอาเข้าบ้านนะครับมาเจิมกับหลวงปู่นะครับ อยู่ที่วัดพงพจน์อำเภอ อุทุมพรพิสัย เป็นหลวงปู่เสานะครับ ท่านได้ทำการเจิมรถนะครับ ครับก็มาถึงบ้านลูกค้านะครับ เป็นที่เรียบร้อย ลูกค้าเปิดเป็นบริษัทนะครับเป็น รับเหมาก่อสร้างนะครับ ขายวัสดุก่อสร้าง นะครับ ก็เลยเอาชุดบุ้งกี มาตรฐาน แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับแกเพิ่ม ฐานทวนนะครับ แล้วก็ โรตารี่ นะครับ ฐานทวนตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็น DH 226 E Pro นะครับราคา 36,400 บาท นะครับตัวนี้จะเป็นโรตารี่นะครับ 57,600 บาท แกกะจะเอามาทำสองหน้านะครับก็คือทำนาด้วยนะครับแล้วก็ทำเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างด้วยครับ นะครับ ส่วนเรื่องของราคานะครับทั้งหมดนะครับรวมหมดเลยนะครับ ทั้ง ชุดบุ้งกีนะครับ แล้วก็ ผานพวนแล้วก็โรตารี่นะครับ ราคาอยู่ที่ 759,000 บาท นะครับ อันนี้ลูกค้าจ่ายดาวอยู่ที่ 30,000 บาท ครับลูกค้าจ่ายดาวอยู่ที่ 30,000 บาท ส่งงวดรายปีนะครับรายปีมีงวดย่อยเดือนละ 2,000 นะครับตกปีละประมาณ138,000นะครับ138,000 7 ปี นะครับ แล้วก็มีงวดรายเดือนเดือนละ 2,000อันนี้ก็จะเป็นของแถมครับด้านหลัง นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นชุดถ่วงนะครับถ่วงน้ำหนักนะครับ ถ่วงได้อยู่ที่ 420 กิโลกรัม นี่ครับ ชุดด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นชุดบุ้งกี FL 508ตัวนี้ชุดนี้นะครับ ถ้าจะสั่งไปติดเองก็ได้นะครับ ราคาอยู่ที่ 154,000 บาท นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปริมาณในการตักนะครับ ขนาด 1.5 เมตรนะครับ ความ นะครับ 0.23 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ตักได้ 400 กิโลกรัม เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นชุด control นะครับ ชุด control ดึงขึ้นลง สำหรับใครนะครับที่ สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับกับทาง เพจ YouTube นะครับ หรือว่าเบอร์โทรเลยก็ได้นะครับ 0801501663 นะครับ กับเซลแจ็คนะครับ จัดให้นะครับ กับโปรโมชั่น ดีๆ ส่วนสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอขอบคุณนะครับ ผู้ที่กดติดตามแล้วก็ รับชมนะครับ สวัสดีครับ